รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับผมวรพลเจนเกตปีนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตดีๆมาบอกกันครับสักครู่นี้เองครับลูกค้าจากอ่าเดี๋ยวนะครับผมดูก่อนเพราะผมติดต่อกันเข้ามาครับจากจังหวัดน่านครับ ตำบลเวียงจันทร์อำเภอเวียงสานะครับติดต่อเข้ามาสักครู่นะครับต้องการสินค้านะครับแล้วก็เรียบร้อยครับก็คุยกันผลสุดท้ายก็คือลูกค้าก็จะโอนเงินเข้ามานะฮะตอนนี้กำลังสื่อสารกันอยู่ก็ ระหว่างที่นั่งทำงานหน้าคอมไปก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาจากคนที่เราไม่เคยรู้จักเลยครับผมอยู่กรุงเทพลูกค้าอยู่จังหวัดน่าน ตอนนี้เวลาประมาณกี่ทุ่มเอ่ยประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับลูกค้าติดต่อเข้ามาแล้วก็สนใจสินค้าแล้วโอนเงินเข้ามาอันนี้คือหนึ่งเคสที่มาแบบสดๆร้อนๆเลย นะครับแล้วก็จะให้มาดูอีกเคสหนึ่งครับก็เป็นเมื่อวานนี้เดี๋ยวนะครับค้นหานิดนึงอ่าครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเจ้าครับก็สนใจเข้ามาติดต่อแล้วก็มาร่วมงานกับเราครับก็นี่ครับโอนเงินเข้ามานะฮะผมก็จัดส่งเอกสารไปให้นะครับแจ้งเอกสารการโอนเงินมาเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ครับ นี่ครับโอนเข้ามา ส่งเงินเข้ามาเราโดยที่เรายังไม่รู้จักกันเลยสนใจร่วมงานกับเรานะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งเดี๋ยวนะครับ อันนี้ เดี๋ยวขอค้นหาก่อนครับอันนี้จากปัตตานีครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่านี่เดี๋ยวปิดไว้นิดนึงเพราะว่านี่เป็นข้อมูลตรงนี้เนี่ยฮะอ่าเป็นจังหวัดปัตตานีนะฮะนะครับ ก็ไม่รู้จักกันอีกเหมือนกันครับแล้วก็ไม่เคยเดินทางไปจากจังหวัดปัตตานีครับแต่ก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาครับเป็นอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราอยากทำธุรกิจกับเรานะครับ งานที่ผมทำอยู่เนี่ยครับผมไม่เคยเสียเงินที่จะต้องไปโปรโมตตามแฟนเพจเลยนะครับและที่สำคัญครับงานที่ผมทำฟรีนะฮะเพื่อนๆครับถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับและมีผลลัพธ์อย่างเช่นเดียวกับผมนะครับติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญครับกดช่องติดตามด้วยเราจะมีข้อมูลข่าวสารและอัปเดตกันตลอดเวลาคลิปนี้พบกันแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ